จบตอนไหนจบตอนไหน
ใครเลือกร้านมา
นี่แท็กซี่เลือก
สั่งแล้วสั่งแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้มาถูกจังหวะเลย
ทำไมวะ
โปรโมชั่นเหล้าเบียร์เพียบ
มีอะไรกินบ้างวะ
เล่าเลยเอาเล่า
เดี๋ยวจัดให้อะไรอร่อยมั่งร้านเนี้ย
ข้าวซอย
ไกลไหม
อะไรก็ได้อยากเล่าอยากเล่า
แป๊บอยากเล่า
รู้เพื่อนมากินพาเที่ยวกินของอร่อย
รู้ใจกันเลย
มึงพวกกูปะเนี่ย
เปล่าครับ
เปรี้ยวปากเหรอ
เปรี้ยวปาก
หมูมะนาว
อยากไร้สติเลยอ่ะอยากแบบ
เอาโค้กมา อะไร
มึงไม่เข้าใจพวกกูเหรอวะ
เข้าใจ
กินปุ๊บเมาเลย
ดูเลย ผัดขี้เมามีไหม
เราสั่งกลับมาเยอะแยะเนี่ยทั้งหมดเราไว้กินกับ
ข้าวเปล่า
เอางี้มึงไปปิดเพลงปิดไฟแล้วข้าวเปล่ามานะหม้อหนึ่งไม่ต้องแดกแล้วเหล้า
เอาให้เมากะเพรากันไปข้างนึงไงไอ้เหี้ย
กูสั่งเยอะไปเหรอ
มึงยังก็ถามกูอีกเนาะ
มึงสั่งเยอะไปแล้วมึงก็อีก
โอ้ย
ได้
พวกมึงแจกเหล้ามันอย่างเดียวเลยเหรอ
จะเยี่ยวอยู่แล้วเนี่ย
ไม่มีพวกแบบว่าอาหารเหรอออเดิร์ฟอ่ะออเดิร์ฟอ่ะ
เรียกบริกรมาดิ
ร้านนี้เขามีโทรศัพท์วางไว้ที่โต๊ะทุกโต๊ะเลย
ใช่
ให้ใช้โทรศัพท์เรียก
เรียกไง
น้อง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 
ครับผม
นี่เป็นไง
มีอาหารอะไรอร่อยๆมั่งที่นี่โอ้ยสั่ง3อย่างส่งฟรีถึงโต๊ะ ไอ้เหี้ยโคตรดีสั่ง2อย่างนี้กูต้องไปเอาเอง
ไปตัดเอง
เฮ้ย ของกูมึงคอแห้งเหรอ
อาหารทะเลนี่มีไหม
อาหารทะเลสมอทอดกรอบ
โอ้กูไม่เอานะเอาตัวสมองเดียว
เอาออกให้
นี่ดีกว่าป่า
แต่เมนูแนะนำผัดเผ็ดแบกิว
ร้านเจ๋งเหรอ ขอแบบเมนูเร็วๆอ่ะแบบสั่งปุ๊บได้ปั๊บแบบนี้ป่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่
มันเร็วไงอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ มาละแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ต้องแดก
ไม่เอาอ่ะกูไม่เอาก๋วยเตี๋ยวอ่ะพี่ขออาหารจีน
กินกุ้งได้ไหม
เฮ้ยกุ้งเป็นอาหารจีนยังไงวะ
อ้าว
มึงจะบ้า
ร้านมึงมีกุ้งเมกาไหม เฮ้ย เฮ้ย กุ้ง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  ขอเป็นเมนูแบบปลาได้ไหม
ครับผม
เอาเย็นๆทุกสุก
เมนูนี้เลยปลายุทธ
เฮ้ย
ยาทอดกระเทียม
มึงก็พูดมันติดๆกันดิจะเว้นทำไมอ่ะ
กูอ่ะไม่ใช่นักเลงรู้ป่าวะ
ทำไมอ่ะ แก้วอยู่นี่แก้วอยู่นี่ มึงไหวไหมเนี่ยเติ้ล
มึงถามกูร้านเนี้ย ไปก็ได้
ทำไมใครเอาเพื่อนกู
ไอ้ ร้านเนี้ยไปก็ได้
ไง
เฮ้ยนอกจากแก้วมาขวด
เดี๋ยวไม่มีอะไรไม่มีอะไร อ้าวอยากปะทะ
มึงอะเบาๆก็หน่อยเฮียคนเขามองกันทั้งร้านแล้วเนี่ย
แบน
ไอ้เติ้ลมึงจะไปมองทำไมอะ
ไอ้อะ
เอาอ่ะเอา
ที่มึงเมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยอย่างมึงกับมันอะมึงชนะอยู่แล้ว
มันมองตากูเขม็งทำไม สายตาสั้นเหรอ ทำไมหรือมึงจะเอา
ไอ้เติ้ลไอ้เติ้ลใจเย็น
มึงเจอเพื่อนกู
มึงอย่า
ๆกูห้ามมึงแล้วมึงอย่าไอ้เติ้ล อย่า
มึงอย่า
ไอ้ขอ
ไม่ได้เพื่อนกูต้องสู้กูไอ้เหี้ยมึง
น้องแค่ชูหน่อย เพื่อนพี่เริ่มแล้ว
สนุกเลยว่ะ
แอลหญิงนั่งโต๊ะไหน
เฮ้ย
โทษครับพึ่ง
พึ่งอะไร
พึ่งรู้ว่ารักเธอ
ยังไม่โดนยังไม่โดน
เฮ้ย
อะไร
ผมเป็นตำรวจครับผมอยากจะจับเขา
คุยกูเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
กูเป็นตำรวจ
มึงยศอะไร
กูยศจ่า
จ่าอะไร
จ่าบอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไม่รู้ไป
น้องจ๋า ขอดูบัตรประชาชนได้ไหมจ๊ะ จะดูว่าเป็นนางฟ้าหรือมีนายนำหน้า
พวกมึงมันเด็ก
สุดยอดพี่ อยากจะบอกน้องว่า
ครับผม
อยากสอบได้ต้องทำคะแนนอยากได้น้องเป็นแฟนต้องทำยังไง
ของพวกมึงอะนะถือว่า basic มาก
basic เด็ก
เจอเด็ดๆของกูเข้าไป
แถวบ้านเรียกจานแปนสุดยอด
เด็ดๆตำลึง
เฮ้ย
ผักบุ้ง
เฮ้ย
ผักกระเฉด
เฮ้ย
เป็นไงเด็ดไหมล่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
บ้านเธอมีต้นไม้เปล่าเดี๋ยวพี่ไปตัดให้เกลี้ยงเลย
ทำไมอ่ะ
เราจะได้มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน
บ้านน้องอะมีรั้วหรือเปล่า ถ้าบ้านน้องไม่มีรั้วเนี่ยมาจ้างบ้านพี่นะ
ทำไมอ่ะ
บ้านพี่รับเหมา ถูกกว่าที่อื่น
อันนี้จริงดิวจริง
จริงจริง
บ้านพี่อ่ะขาดคนหุง
ข้าว อยากให้เรา เฮ้ยมึงเฮ้ยน้องเขากลับไปแล้ว
เฮ้ยไอ้น้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องกูยักคิ้ว
ยักคิ้วแปลว่ามีใจ
แล้วยักไหนอ่ะ
ไทเทเนียม
Like da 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 da.